เรียกว่า Florence แล้วกันเนาะ9 โมงครับอ๋อมาทำงาน ใช่ เออคุณแม่โทรมา บอกไม่ต้องห่วง ไหวอยู่ อุ๊ย เฮ้ยผลงานเราแล้วเนี่ย เอาไปเล่น นี่ไงเราเจอแล้วต้นตอของเสียง ว้าว act ที่2 Crash เกิดอะไรขึ้น การปะทะอย่างนั้นเหรอ อุ๊ย แค่คนที่ อ๋อปรับจูนกล้องเฮ้ยปรับจูนเลน ใช่แล้วใช่แล้วนี่ ใช่ไหม อุ้ยจักรยานล้มเลย มัวแต่มอง โอ้โห ไปหมดเลยครับ ของกระเด็นกัน อ๋อมึนเลยทีนี้มึนเลย อุ้ยดีนะใส่หมวก ไม่งั้นบอกเลยว่า ได้ respawn ใหม่แน่ ในช็อตนี้ โอ้โหไปหมด ของเขิงคือลอย มึนกูมึนด้วยเลยตอนนี้ภาพแบบงงงวยมาก แล้วปรับ3อันเลยเหรอ อ๋ออุ๊ย จังหวะจิ้น เป็นอะไรไหมครับคุณ เจ็บนิดหน่อยนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพราะว่าใส่หมวกกันเนาะ อุ๊ยคริช ได้เบอร์เลยนะทีนี้ 0491570110 คริส อ๋อแล้วก็เลยออกเดทกันสุดท้ายก็พบรัก เดทแรกเขาเดทกันที่ไหนอะร้านกาแฟเหรอ แน่น่ารักดีเนี่ย กินกาแฟ อุ้ย คุยอะไรกันอะ อุ้ยคุยอะไรกันคุยอะไรกัน คุณคุยอะไรกันคุณต้องบอกผมด้วยนะอันนี้ แล้วผมยังช่ำบอกแค่นี้ ปุ๊บ คุยว่า เอ้า ทักทายกันนิดหน่อย เป็นการต่อประโยคกันเหรอ ผู้หญิงทำไมหน้าบึ้งอย่างนั้นน่ะ Queen Victoria Market ตลาดควีนวิกตอเรีย อ๋อ ซื้อของนิดหน่อย กินขนมด้วยกัน chit chat อุ้ยคุยเพลินเลยนะ คุยเพลินเลยนะ อ๋อสีน้ำเงินคือ bubble ของเรา คุยกันให้เพลินคุยกันให้เพลิน เริ่มใช้จิ๊กซอว์น้อยลงแล้วเนี่ยตอนแรกแบบชิ้นส่วนเยอะมากตอนนี้ชิ้นส่วนเริ่มน้อยลง อ๋อเที่ยวทั้งวันเลยนี่หว่า โอ้ยกินค็อกเทล อุ้ยเหลือ2ชิ้นเองอะคุณดูดิ คือแบบคุยติดกันง่ายมาก เหลือชิ้นเดียวหรือเปล่าอ๋อยัง จิ๊กซอว์มันเริ่มต่อติดไง แล้วเริ่มต่อติดอุ๊ยทีเดียวเลยอันนี้ Act 3ความฝันฮะ ความฝันนี่หมายถึงเป้าหมายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อ๋อคบกันแล้วคบกันแล้ว คุยอะไรกันอะโอ้โหอุ๊ย ความฝันของแต่ละคนเหรอ อ๋อผู้ชายอยากเป็น นักดนตรีมืออาชีพ แล้วของฟลอเรนซ์ล่ะ แล้วก็อยากเปิดคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเลยทีนี้ อ๋อความฝันผู้ชาย แล้วเท่เลย อ้าวแล้วผู้ชายไม่ถามความฝันของฟลอเรนซ์บ้างเหรอ แปรงฟันชุบชุบ ผลงานเรายังอยู่นี่มันชิ้นโบแดงชัดๆเราอยากเป็นอะไรอ๋อเราอยากเป็นศิลปิน มองกระจกแล้วเห็นตัวเองเป็นศิลปิน นอนหลับเลย Inspiration แรงบันดาลใจ โอ้โหผู้ชายรกมากไอ้หนุ่มเอ้ย หนักอย่าบอกนะว่าฉันจะต้อง เก็บของนายอย่างนั้นเหรอ ไปจัดการให้ครบหน้าต่างเรียบร้อย จัดหิ้งพระให้ดีๆเก็บของโอ้ยมี figure ด้วย เก็บเสื้อไปรองเท้าคอนเฟลก รองเท้าบูทกระเป๋าสเก็ตไม้คริกเก็ตใช่ไหม เรียบร้อย อ๋อมันเก็บของก่อนผู้หญิงเข้าห้องใช่ไหมเนี่ย อันแน่ไอ้นี่มันจัดฉากใช้ได้ เฮ้ย เฮ้ยเราเก็บให้หมดเหรอ Academy of Music โรงเรียนดนตรี ใบสมัครเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ สอบไม่ติดเหรอ อ๋อยังไม่ได้สมัครเลย ไปดิ คุณรออะไรอยู่อะ คุณมีความฝันคุณต้องทำให้ได้ดิวะ อย่างน้อยก็จะไม่เสียใจในวันหลังเว้ย ดีมากฟลอเรนซ์ แล้วเราก็ นี่สเก็ตภาพซะเลยอุ้ยภาพสวยจัง Exploration นี่ เขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่าอะไรการค้นคว้าเงี้ยเหรอ การสำรวจอะไรอย่างงี้ปะ ไหนสิ ตรงนี้คืออะไร เอ๊ะ อ๋อเป็นอ๋อต้องเขย่าเหรอ ใช่ไหมโพลารอยด์อันแน่ นี่คือเขาพาเรามาฝึกสเก็ตบอร์ดอ๋อนี่ไง skateboard lesson บทเรียนสเก็ตบอร์ด โพลารอยด์เขย่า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  เดินป่าด้วย Forest Hike อุ๊ย ก็ดูเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตมีความสุขดีนะ นี่ art gallery ชวนกันไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะซะหน่อยเรียกว่าอะไรแกลเลอรี่อะ art gallery อะ อุ๊ยอันนี้อะไรอะ พามารู้จักครอบครัวเหรอ The Hembrajanis ครอบครัวผู้ชายแน่เลย <laughs> อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลยดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย ซูชิเหรอ First ซูชิ ซูชิกินซูชิครั้งแรกผู้ชายกินซูชิครั้งแรก งงงงงงนิดหน่อย ปึ๊บ อ๋อเพื่อนๆที่เล่นดนตรีมาด้วยกัน ว้าวอุ๊ย โหมีเยอะเลยเนี่ย อุ๊ยเจ๋งจัง เฮ้ยเท่อะอยากมีอะไรอย่างงี้บ้างว่ะแบบว่าเป็นแผนที่แล้วก็แปะแปะแปะแกลเลอรี่เจ๋งดีนะผมว่าเจ๋งดีนะ